ขึ้นชื่อว่าสังขารทั้งหลายมีรูปสังขารนามสังขารคนสัตว์วัตถุธาตุทั้งหลายที่มีขึ้นมาในโลกนี้แล้ว มีความไม่เที่ยงแท้แน่นอนทั้งนั้นจิตใจเราท่านทั้งหลายอย่าไปยึดมั่นถือมั่น จงภาวนานี่แหละให้ได้ทุกคืนทุกคืนอย่างน้อยก็คือว่า ก่อนที่จะหลับจะนอนนั่นแหละให้เราได้นั่งสมาธิภาวนาทุกๆคืน นั่งภาวนาคืนใดก็ให้จิตใจเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน ก่อนจะหลับจะนอนก็กราบพระพุทธเจ้ากราบพระธรรมกราบพระสงฆ์ทำจิตใจของเราให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน อันนี้เป็นข้อวัดปฏิบัติของอุบาสกอุบาสิกาพุทธบริษัททั้งหลาย ให้ถือว่าเป็นข้อวัดอันสำคัญ ในคืนหนึ่งหนึ่งก่อนที่จะผ่านพ้นไปให้เราได้ไหว้พระได้สวดมนต์ภาวนาได้ทำจิตใจ ให้มีความเยือกเย็นสบายเสียก่อนจึงค่อยหลับค่อยนอน เมื่อเราหลับนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาเมื่อใดเวลาใดจะฝันร้ายก็อย่าไปเชื่อจะฝันดีก็อย่าไปหลง อันความฝันนั้นมันก็เป็นเพียงภาพนิมิตอันหนึ่งเท่านั้นฝันร้ายก็ไม่มีอะไรร้ายฝันได้ก็ไม่มีอะไรได้ นึกถึงคุณพระพุทธเจ้านึกถึงคุณพระธรรมนึกถึงคุณพระอริยสงฆ์ เมื่อเราระลึกถึงคุณพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลายอยู่ความฝันร้ายความหลงไหลในอารมณ์ก็จะหายไป จิตใจของเราก็จะเข้าสู่สมาธิภาวนาพุทโธเป็นที่พึ่ง พุทโธนี้นั่งเราก็นึกได้นอนอยู่ยังไม่หลับก็นึกได้ เจริญอยู่เสมอเสมอให้จิตใจของเรามีความสงบระงับเยือกเย็นสบาย เมื่อใจสบายแล้วร่างกายสังขารก็พลอยสบายไปด้วย อะไรอะไรทุกอย่างถ้าจิตใจเราสงบตั้งมั่นเป็นสมาธิภาวนาคือเป็นบุญเป็นกุศลแล้ว อะไรก็เป็นบุญกุศลทางนั้นด้วยเหตุนี้ให้ ชาวเราพุทธบริษัททั้งหลายในทางพุทธศาสนา จงพากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้ทุกคืนทุกคืน ดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลาเอวังก็มีด้วยประกาศฉะนี้